สถานการณ์โลกในปัจจุบันที่ทั่วโลกให้ความสนใจ คงจะหนีไม่พ้นเรื่องความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครน เกิดอะไรขึ้นระหว่างรัสเซียและยูเครน ทั้งสองประเทศขัดแย้งอะไรกัน ปมขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนต้องย้อนไปนับตั้งแต่ที่ยูเครนแยกตัวเป็นเอกราชภายหลังการล่มสลายสหภาพโซเวียตในปี 1991 และยูเครนพยายามสร้างสัมพันธ์กับชาติตะวันตกเพิ่มมากขึ้น รวมทั้งต้องการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับนาโต้ การเป็นสมาชิกนาโต้ของยูเครนนี่แหละค่ะ กลายมาเป็นปมขัดแย้งกับรัสเซีย เพราะนาโต้คือพันธมิตรทางการทหารที่สหรัฐอเมริกามีบทบาทสำคัญ นาโต้เป็นกลุ่มพันธมิตรทางการทหารของประเทศประชาธิปไตยฝั่งซีกโลกเหนือ ก่อตั้งขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่สอง เพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามคอมมิวนิสต์ ซึ่งในขณะนั้นคือสหภาพโซเวียต โดยยึดถือหลักการว่าการโจมตีประเทศใดประเทศหนึ่งถือเป็นการโจมตีประเทศสมาชิกทั้งหมด เป็นที่ทราบกันดีว่ารัสเซียและสหรัฐอเมริกามีความขัดแย้งกันมาโดยตลอด ส่วนยูเครนก็เปรียบเสมือนรั้วบ้านของรัสเซีย การที่ยูเครนจะเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้เท่ากับกระทบต่อความมั่นคงของรัสเซีย เนื่องจากยูเครนเป็นพื้นที่ทางยุทธศาสตร์สำคัญและมีพื้นที่ติดกับรัสเซียมากที่สุด ถ้าเข้าไปอยู่ในนาโต้นั่นหมายถึงการมีปืนจ่อหน้าบ้านอยู่ตลอดเวลานั่นเอง และประธานาธิบดีคนปัจจุบัน วลาดิเมียร์ ปูติน เกรงว่าเมื่อยูเครนเข้าไปเป็นสมาชิกนาโต้จะมีการปะทะกันทันที โดยยูเครนจะต้องเอาไครเมียที่เคยเป็นดินแดนของยูเครนคืนมา สิ่งที่รัสเซียเรียกร้องคือ นาโต้ต้องไม่ให้ยูเครนเข้าร่วมโดยเด็ดขาด สอง ให้ถอนทัพและกำลังทหารทั้งหมดจากสมาชิกที่เข้าร่วมองค์การนาโต้หลังปี 1997 อย่างไรก็ตาม ข้อเสนอจากทางรัสเซียก็โดนทางฝั่งอเมริกาและยุโรปปฏิเสธโดยทันที และนาโต้ยังให้คำมั่นสัญญากับยูเครนว่าวันหนึ่งจะรับยูเครนเข้าร่วมเป็นสมาชิกนาโต้ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ ปี 2022 ที่ผ่านมา รัสเซียเปิดปฏิบัติการพิเศษทางทหารเพื่อกวาดล้างลัทธินีโอนาซีในรัฐบาลยูเครนภายใต้การนำของประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ ประชาคมระหว่างประเทศส่วนใหญ่ได้กล่าวประณามรัสเซียอย่างหนักสำหรับการกระทำของตนในยูเครน โดยกล่าวหาว่าได้ทำการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และรุกล้ำอธิปไตยของยูเครนอย่างร้ายแรง หลายประเทศได้ดำเนินการในการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจต่อรัสเซีย ประเทศตะวันตกอายัดทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียมูลค่า 630 พันล้านดอลลาร์ ธนาคารพาณิชย์ของรัสเซียถูกระงับการเข้าร่วมบริการโอนเงินระหว่างประเทศ หรือ สวิฟต์ ส่งผลให้รัสเซียได้รับเงินจากน้ำมันและก๊าซที่พวกเขาส่งออกล่าช้า ด้านน้ำมันและก๊าซ สหรัฐอเมริกาห้ามการนำเข้าน้ำมันดิบและก๊าซจากรัสเซียทั้งหมด สหราชอาณาจักรได้ยุติการนำเข้าน้ำมันจากรัสเซียตั้งแต่เดือนธันวาคม ปี 2022 ส่วน EU จะกระจายการนำเข้าน้ำมันและก๊าซจากแหล่งอื่นและยุติการพึ่งพาพลังงานจากรัสเซีย ทางเยอรมนีสั่งระงับการดำเนินงานของท่อส่งก๊าซนอร์ดสตรีม 2 ด้านสินค้าและบริการอื่นๆ ทางกลุ่ม EU และสหราชอาณาจักรห้ามการส่งออกรถยนต์และสินค้าแฟชั่นชั้นนำไปยังรัสเซีย ประเทศอังกฤษเก็บภาษี 35% กับสินค้านำเข้าบางอย่างจากรัสเซีย เช่น เหล้าวอดก้า ห้ามเครื่องบินพาณิชย์ของรัสเซียบินผ่านน่านฟ้าของสหรัฐอเมริกา แคนาดา สหราชอาณาจักร และกลุ่ม EU รัสเซียตอบโต้อย่างไร รัสเซียสั่งระงับส่งออกสินค้ามากกว่า 200 ประเภท อาทิ ด้านโทรคมนาคม การแพทย์ ยานพาหนะ การเกษตร และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ รัสเซียสั่งห้ามจ่ายดอกเบี้ยให้กับผู้ซื้อพันธบัตรรัฐบาลที่เป็นชาวต่างชาติ และก็ห้ามไม่ให้บริษัทรัสเซียจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหุ้นที่อยู่ต่างประเทศ สงครามในครั้งนี้ส่งผลต่อประเทศไทยอย่างไร ด้านเศรษฐกิจอาจจะไม่กระทบโดยตรงมากนัก เนื่องจากไทยเป็นลำดับคู่ค้าลำดับที่ 26 ของรัสเซีย มีเปอร์เซ็นต์การส่งออกทั้งรัสเซียและยูเครนรวมกันไม่เกิน 0.6% ของยอดส่งออก แต่เราจะได้รับผลกระทบทางอ้อมในเรื่องของราคาพลังงานที่เพิ่มสูงขึ้น ถึงแม้ว่าไทยจะนำเข้าน้ำมันดิบจากรัสเซียร้อยละ 5 ของการนำเข้าน้ำมันทั้งหมด แต่สถานการณ์การสู้รบที่เกิดขึ้นกดดันการผลิตน้ำมันทั่วโลกให้ลดลง ทำให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงมากเกิน100 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ดันให้ต้นทุนทุกอย่างพุ่งขึ้นตาม รวมทั้งความผันผวนราคาก๊าซธรรมชาติที่ผลิตไฟฟ้าในประเทศ ดันให้ค่าไฟไปแตะที่ 6 บาทเมื่อช่วงต้นปี ที่กระทบอีกอย่างคือ ราคาปุ๋ย ราคาอาหารสัตว์ ที่รัสเซียและยูเครนเป็นผู้ผลิตวัตถุดิบ ทำให้ต้นทุนทางเกษตรพุ่งสูงขึ้น ประกอบกับค่าขนส่งที่แพงขึ้น ทำให้เกิดอัตราเงินเฟ้อในประเทศ เนื่องจากปัจจัยราคาพลังงาน ด้านการท่องเที่ยว ความขัดแย้งในครั้งนี้ส่งผลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติมีแนวโน้มลดลง ทั้งชาวรัสเซียและชาวยุโรป เนื่องจากการคว่ำบาตรของชาติตะวันตก ส่งผลให้ค่าเงินรูเบิลอ่อนค่าลงกว่า 60% และการได้รับผลกระทบเพิ่มเติมจากการปิดน่านฟ้าของรัสเซีย ทำให้ต้นทุนการเดินทางสูงขึ้น ทั้งนี้นักท่องเที่ยวชาวยุโรปและชาวรัสเซียมีส่วนสนับสนุนการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยวไทย ผลกระทบด้านการส่งออก ตลาดสำคัญอย่างยุโรปที่ไทยส่งสินค้าออกไปยังยุโรปราว 8% ของไทย แน่นอนว่ายุโรปได้รับผลกระทบโดยตรงจากสงคราม โดยเฉพาะเรื่องราคาพลังงานที่ยุโรปต้องพึ่งพารัสเซียอย่างมาก ดังนั้นจึงทำให้เศรษฐกิจยุโรปชะลอตัว ส่งผลกระทบการส่งออกของประเทศไทย แนวทางการรับมือ ภาคเอกชนต้องเร่งหาตลาดใหม่ กลุ่มนักท่องเที่ยวใหม่ วัตถุดิบใหม่ โดยการสนับสนุนข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐ ให้กับภาคเอกชน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าและส่งออกสินค้า ต้องช่วยอำนวยความสะดวก เพื่อให้อุปสรรคทางการค้าลดลง เพื่อให้การส่งออกไปยังตลาดทดแทน และการนำเข้าจากประเทศทางเลือก เกิดขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด รัฐบาลต้องเร่งสร้างนโยบายที่จะลดค่าครองชีพประชาชนได้อย่างยั่งยืน เพื่อลดแรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อและค่าครองชีพที่สูงขึ้น การหาสินค้าทดแทน เช่น พลังงานแพงก็ต้องหาพลังงานอื่นทดแทน หรือการประหยัดการใช้พลังงานลง กลุ่ม SME ต้องลดกำไรลง เพื่อให้ห่วงโซ่ทางเศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้ ในเรื่องตลาดทางการเงิน เราอาจจะต้องปรับตัวในการใช้เงินสกุลอื่นๆ อย่างเช่น เงินหยวนของประเทศจีน หรือแม้แต่การหันมาพึ่งระบบการชำระเงินและสกุลเงินดิจิทัล และเงินคริปโต ดังนั้นผู้ประกอบการต้องรู้เท่าทันและปรับตัวการเปลี่ยนแปลงในตลาดเงินที่เกิดขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายปราโมท ชาวสวนเจริญ นักศึกษารุ่น 662 หลักสูตร M.P.A. รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต วิทยาลัยนวัตกรรมการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ วิทยาลัยนะครับจะมีหลักสูตรการเรียนจากอาจารย์ที่มีคุณวุฒิหลายท่าน อาจารย์สอนเข้าใจง่ายดูแลเอาใจใส่ อีกทั้งมีอาจารย์ที่ปรึกษาคอยให้คำแนะนำตลอดการเรียน ทางวิทยาลัยยังมีกิจกรรมศึกษาดูงาน เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่และรุ่นน้อง ดังนั้นนะครับ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรภาครัฐ ที่ต้องการใช้วุฒิในการปรับตำแหน่ง และบุคลากรภาคเอกชนที่ต้องการนำความรู้ไปใช้ในการทำงานนะครับ เข้ามาศึกษาที่วิทยาลัยด้วยกันนะครับ
ไม่ผิดหวังจริงๆ ที่เลือกมาเรียนป.โท หลักสูตร MPA ที่ RCIM นี้นะคะ ได้ทั้งความรู้ประสบการณ์ เทคโนโลยีใหม่ๆ ทำให้เรารู้จักการคิดวิเคราะห์อย่างมีระบบที่สำคัญอาจารย์ใส่ใจ แล้วก็ช่วยสร้างความสัมพันธ์ให้เรามีทั้งเพื่อน รุ่นพี่ รุ่นน้อง แล้วพบกันนะคะ
ความรู้สึกที่ได้มาเรียนปริญญาโทที่ RMUTR นะคะ รู้สึกประทับใจอาจารย์ที่ให้คำแนะนำและประสบการณ์ที่ดีในการเรียน แล้วก็รู้สึกดีที่ได้พบเจอเพื่อนๆนะคะ ขอเชิญชวนเพื่อนๆรุ่นต่อไปที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายธนกิจเปียกบุตรนะครับ นักศึกษารุ่น 662 ครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับที่สนใจเข้ามาศึกษาในด้านนี้นะครับ ลองเปิดใจให้กับหลักสูตรนี้ดูนะครับว่าทั้งอาจารย์แล้วก็อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ คอยช่วยแล้วก็สนับสนุนพวกเราในทุกๆเรื่องนะครับ ในด้านการเรียนเข้าใจง่ายแน่นอนครับ อยากให้ลองเปิดใจดูนะครับ ขอบคุณครับ